สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบกับผมคือเก่าเนาะครับยามมื้อแลงควายเข้าคอกใหม่ๆเนาะครับเบิ่งเพิ่นอาบน้ำมา งามก็เดือมื้อนี้เราสิมาอัปเดตว่าควาย ควายงามเพิ่นเนาะครับ ว่าท้องได้จักเดือนจักเดือนเสียดายเจ้าของก็บ่อยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็สิมาถ่ายให้เบิ่ง สิมาอัปเดตตลอดล่ะครับว่าเป็นจั่งใด ป๊าดเบิ่งแข้งขาเพิ่นเสียดายเนาะครับเนาะบ่ได้มาถามไถ่เพิ่นว่าควายตัวนี้เป็นลูกเต้าเหล่ากอผู้ใด เป็นสายใด คืองามจั่งซี้มื้อนี้ครับ ควายเพิ่นก็อ้วนอ้วน ตัวบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งควายคอกเพิ่น ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะครับเนาะ อึ๊บ เบิ่งครับ ป๊าด ตัวใหญ่คักโชโช เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นครับ โชะ เพิ่งเข้าคอกใหม่ๆนะครับ เจ้าของเพิ่นพาไปอาบน้ำมา เสียดายบ่เห็นเจ้าของเพิ่นจักเทื่อมายามใดก็ดาย เบิ่งควายกินหญ้ายามมื้อแลงเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ มื้อใหม่ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ บัดเทื่อพ้อเจ้าของเพิ่นสิได้ถามไถ่เพิ่นเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ